เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่องของ Big Gun Funny Channel นะครับซึ่งเป็นช่อง YouTube ของผมเองนะครับผู้พันปืนทับละมุรายงานครับ นะฮะวันนี้ สิ่งที่ผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของตัวเลขนั่นเองนะฮะ ถามว่าทำไมถึงมาคุยเรื่องตัวเลขนะฮะ ตัวเลขเนี่ย เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์กับมนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เกิดเลยนะฮะเราทุกคนเนี่ยมีตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนนะครับเวลาตกฟากของแต่ละคนนะครับก็ไม่เท่ากันนะฮะ หรือแม้กระทั่งของ อ่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนะครับในแต่ละคนเนี่ยก็จะมีตัวเลขที่ไม่เหมือนกัน นะฮะแล้วก็ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเลขเหล่านี้ได้นะครับอันนั้นก็เลยเขาเรียกว่าคนเราทำบุญมาไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ พลังของชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ยผมก็จะไม่พูดถึงนะครับแต่ก่อนอื่นที่ผมจะพูดถึงเลยเนี่ยก็คือขอให้ทุกท่านเนี่ย ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มันไม่ ไม่ยากจนเกินไปผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะผมรับรองว่าทุกคนจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถ้าทุกคนทุกคนคิดว่านะฮะว่า ชีวิตของฉันสามารถขีดเส้นทางเดินชีวิตของฉันเองได้ทุกอย่างเนี่ย อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับดูแล้วก็ผ่านไปนะครับไม่ว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ตัวเลขที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือตัวเลขของโทรศัพท์มือถือนั่นเองหมายเลขโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ ทุกทุกวันเนี่ยนะฮะ มันมี เขาเรียกว่าถ้าจะเป็นปัจจัยที่ห้าของมนุษย์เลยก็ว่าได้นะครับ ทุกท่านลองคิดดูนะฮะว่าปัจจุบันเนี้ยในแต่ละวันเนี่ย เราใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยวันละกี่ชั่วโมง นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรหาเพื่อนโทรหาแฟนนะครับโทรหาลูกค้า หรือทำเกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆของเราเนี่ยนะครับล้วนแต่ใช้โทรศัพท์ทั้งสิ้นนะครับปัจจุบันเนี้ย ต่อให้ไม่โทรนะครับแต่คุณก็ต้องใช้โทรศัพท์พวกนี้นะครับเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ Facebook หรือว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่ง ถ้าเกิดโทรศัพท์เนี่ยหมายเลขต่างๆเนี่ยเป็นหมายเลขที่ดี นะครับมันก็ส่งเสริมพลังชีวิตให้ทุกคนเนี่ยเป็นพลังบวกก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับถ้าเป็นหมายเลขที่ ไม่ดีนะครับหรือว่า หมายเลขที่มันทำให้พลังชีวิตเราเนี่ยเป็นลบ ชีวิตเราก็ เขาเรียกว่าจะสำเร็จได้ยากนะครับเปรียบเทียบมันเหมือนกันนะครับวันนี้คุณออกจากบ้านเนี่ยนะครับคุณไม่อาบน้ำออกไปนะครับคุณเอาสิ่งไม่ดีออกไปด้วยหรือว่าอีกคนนึงเนี่ยอาบน้ำฉีดน้ำหอมเนี่ยหอมฟุ้งเลยนะครับผมถามว่า ทุกคนเนี่ยอยากจะเข้าใกล้ใครนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ต้องเข้าใกล้สิ่งดีๆหอมๆเช่นกันนะครับเช่นกันนะครับบางคนพูดว่า ถ้าเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์แล้วเนี่ยนะครับทุกคนเป็นเศรษฐีได้ แสดงว่าประเทศเราเนี่ยนะครับทุกทุกวันเนี่ย ก็จะ ก็เรียกอะไรก็จะไม่มีคนจนอีกต่อไปนะครับคุณอย่าลืมนะฮะสิ่งที่ผมบอกแต่แรก คนเราเนี่ยเกิดมานะครับก็เรียกว่า คนเราเกิดมาเนี่ยมัน มีพลังชีวิตที่ไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันบางคนเนี่ย เสี่ยงโชคนะครับซื้อหวยเนี่ย สิบครั้งเนี่ยเขาอาจจะถูกสี่ครั้งนะครับแต่เมื่อเขาได้ปรับเปลี่ยนนะครับใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นมงคลเนี่ยดีๆเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะถูกมากกว่า สี่ห้า ครั้งก็ได้นะครับหรือบางคนบอกว่า เกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยเสี่ยงโชคแทงหวยไม่เคยถูกเลยนะครับพอเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์มาแล้วเนี่ย เฮ้ยมีถูกบ้างอ้าวนั่นฮะแสดงว่ามันมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะครับบางคนบอกว่า ทำไมฉันไม่ประสบความสำเร็จในความรักเลยไม่มีแฟนนะครับไม่มีแฟนนะครับ ทำไมคนเพื่อนๆเนี่ยเขาใช้โทรศัพท์ดีๆแล้วเขามีแฟนแต่ฉันไม่มีนะครับแต่คุณลองสังเกตดูนะครับ ผมไม่อยากให้คุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคุณต้องเปรียบเทียบกับตัวคุณเอง นะครับเมื่อคุณเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ถึงคุณยังไม่มีแฟนในวันนี้นะครับแต่ว่า เอ๊ะปฏิกิริยาต่างๆเนี่ย การเข้าหาของผู้คน ที่เข้าหาคุณเนี่ยเฮ้ยมันดีขึ้นนั่นแหละนะฮะแสดงว่ามันมีสิ่งดีๆเริ่มเข้ามาที่ผมได้เกริ่นมาก็เรียกอะไรยืดยาวพอสมควรเนี่ยนะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนที่วันนี้จะมาขายซิมโทรศัพท์เบอร์ดีๆให้กับทุกท่านนะครับ มันไม่ได้ใช่นะครับแต่เพียงแต่ผมอยากจะอ่าเขาเรียกว่านำ สิ่งที่ได้ศึกษามาเนี่ยหรือสิ่งที่ชอบเนี่ยเอามาแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ลองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่ง ศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยนะครับก็มีอาจารย์นิติกฤตเนี่ยนะครับซึ่ง ท่านอายุยังไม่เยอะนะฮะแต่ท่านศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ของตัวเลขมาเนี่ยโดยที่ท่านก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับเอามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของตัวเลขนะครับแต่ว่า สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่กำหนดระยะเวลาไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้พลังชีวิตเราเนี่ย บวกขึ้นมานะครับท่านก็เลยใช้คำว่าเขาเรียกว่า ปริศนาของตัวเลขนะครับปริศนาของตัวเลขนั่นเองนะฮะซึ่งท่านบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไก่กานะเนี่ยไม่ได้เอามาพูดลอยๆท่านทดลองกับคนที่ เอามาปรับใช้แล้วเนี่ยเป็นหลักแสนคนนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ดีขึ้นนะฮะดีขึ้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะเอามา แชร์เพื่อนๆได้ลองเอาไปใช้กันนะฮะ สำหรับหมายเลขโทรศัพท์ของทุกคนนะครับ จะมีทั้งหมด สิบ ตัวเลขนะครับ สามตัวแรกเนี่ย เช่น ศูนย์แปดหนึ่ง หรือ ศูนย์เก้าหนึ่ง เนี่ยนะครับ เราไม่นำมาคิด เราจะดูแค่ เจ็ด ตัวหลังนะครับ โดยแบ่งเป็นคู่ๆได้ทั้งหมด หก คู่นะครับ เช่น หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด นะครับ ดังตัวอย่างที่ผมได้โชว์ให้ทุกท่านได้ดูนี้นะครับเมื่อเราได้แบ่งคู่ของหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ออกเป็นคู่ๆแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนมาเช็คจากภาพนี้นะครับ ถ้าแต่ละคู่เนี่ยอยู่ในช่องของหมายเลขสีเขียวนะฮะ แสดงว่าเบอร์นั้นน่ะเลขนั้นน่ะปลอดภัยใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าตรงกับช่องสีแดงเนี่ยก็คือไม่ควรใช้เลยนะครับ ให้หลีกเลี่ยงนะครับ เป็นเลขไม่ดี แต่ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยก็อาจจะใช้ได้ แต่ให้วิจารณญาณก่อนการใช้นะครับ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะดี คู่ของหมายเลข เก้าเก้า นะครับ ความหมายคือมีเซนส์ที่ดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ มากับดวง มีบารมีเก่า คนเคารพยกย่อง ทำบุญมามากในการก่อน เจอครูบาอาจารย์ดี มีโชคมีลาภนะครับ มักพบเรื่องสิ่งอัศจรรย์ สิ่งเร้นลับปรัชญาศาสนา มีลางสังหรณ์แม่นยำ อย่างรู้ดีเยี่ยม มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ กล่าวสิ่งใดมักจะเป็นจริงอยู่เสมอหมายเลข สามเก้า หรือ เก้าสาม มีโชคด้านการแข่งขัน ชอบเรื่องตื่นเต้น ได้รับชัยชนะอยู่เสมอ มีชื่อเสียงเด่นดัง ตัดสินใจได้รวดเร็ว สนใจในนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ หมายเลข สามห้าห้าสาม เป็นผู้นำทั้งอำนาจและบารมี มีอุปนิสัย มีความเข้มแข็งดุดัน มีราศี ส่งผลทำให้ตำแหน่งการงานเจริญก้าวหน้า ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ มักจะได้รับอภิสิทธิ์ก่อนใครเสมอ สามหกหกสาม ทรัพย์เสน่ห์ รับทรัพย์ไม่ขาดมือ เป็นคนตรงไปตรงมา มั่นใจในตัวเอง มีความสามารถ เพศตรงข้ามพร้อมให้ความช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน สองห้าห้าสอง ดวงนารีอุปถัมภ์ มั่นคงในชีวิต เดินทางกับผู้ใหญ่บ่อย มีปัญญาดีใฝ่รู้ ภูมิใจในตัวเอง สองหกหกสอง มีวาจาเป็นทรัพย์ มีเสน่ห์ทางคำพูด ผู้คนมักติดใจในคำพูด มักมีคนมาขอคำปรึกษาบ่อยๆ ปลอบใจเก่ง ใครคุยด้วยแล้วสบายใจ สองแปดแปดสอง รายได้ดี หมุนเงินเก่ง ถนัดหมุนเงินก้อนใหญ่ บริหารเงิน บริหารความเสี่ยงเก่ง สองสามสามสอง เสน่ห์ดี รายได้ดีมาจากการค้าขาย เป็นคนใจกว้างขวาง มีใจเปิดเผย ขยัน กล้าลุยกล้าชน แก้ไขเฉพาะหน้าได้ดี ไม่เชื่อใครง่ายๆ แต่บางครั้งแอบมีอารมณ์หรือทิฐิบ้างเหมือนกัน สองสี่สี่สอง เมตตามหานิยม เป็นที่รักของคน มีความน่ารักอ่อนหวานช่างเจรจา รายได้ต่อเนื่องไม่ขาดสาย หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มีชื่อเสียงเด่นดังเป็นผู้นำ มีคนเคารพนับถือ คนพูดถึงในทางที่ดี ตำแหน่งการงานดี ยศตำแหน่งขึ้นไว สองสอง มีเสน่ห์อ่อนโยน เป็นคนช่างคิด มีจินตนาการสูง ช่างจดช่างจำ มีหัวใจของนักบริหารที่เต็มเปี่ยม เข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เจรจาน่าเชื่อถือ ความจำดี หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เรียนเก่ง มีสมาธิ รักความยุติธรรม สติปัญญาเฉียบแหลม หนึ่งหกหกหนึ่ง เป็นผู้มองการไกล วิสัยทัศน์ดีเยี่ยม วางแผนเก่ง สี่สี่ ติดต่อประสานงานดีเยี่ยม อุปนิสัยฉลาดมีไหวพริบ ประชาสัมพันธ์เก่ง ชอบวางแผน เป็นนักคิดพัฒนา คิดไม่ซ้ำใคร ทันโลก สี่ห้าห้าสี่ มีสติปัญญามากับเหตุผล มีความฉลาดรอบรู้ เรียนอะไรได้ไว คงแก่เรียน สี่หกหกสี่ เสน่ห์ดี เงินทองหาคล่อง มีความอ่อนหวานร่าเริงแจ่มใส ช่างพูดช่างเจรจา มีความโรแมนติก พูดเอาใจเก่ง เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย สี่เจ็ดเจ็ดสี่ พูดจริงทำจริง มีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในการพูด คำพูดน่าเชื่อถือ มีวาทศิลป์ลึกซึ้งกินใจ พูดเก่งเขียนเก่ง ห้าห้า ใจเย็น เป็นผู้ใหญ่ มีคุณธรรมศีลธรรมประจำใจ ชีวิตรุ่งโรจน์สดใส ชอบคบหาผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ บุคลิกภาพเรียบร้อย ห้าหกหกห้า ทรัพย์เสน่ห์ปัญญาดีเยี่ยม เป็นคนมีวาสนา มีทรัพย์มีโชค ชีวิตสุขสบาย มีโอกาสในชีวิตมาก ชีวิตไม่มีตกต่ำ สามารถทำงานได้ทุกอาชีพ ห้าเก้าเก้าห้า มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีปัญญาละเอียดลึกซึ้ง หกหก มีเสน่ห์โดดเด่น มีความอ่อนหวานน่ารัก มองโลกในแง่ดี เจ้าสำราญ อารมณ์ดีสนุกสนาน รสนิยมดี รักสวยรักงาม เข้าใจศิลปะ หกเก้าเก้าหก การเงินไม่ขาดมือ เสน่ห์ไม่ขาดหาย อุปนิสัยชื่อเสียงโดดเด่น ผู้คนให้ความนิยมชมชอบ มีโชคลาภแบบฟลุกๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เจ็ดแปดแปดเจ็ด ขยันหาเงิน รับทรัพย์ก้อนโต มีอำนาจอิทธิพลดี มีผู้ช่วยเหลือมาก มีพรรคพวกบริวารเส้นสายดี เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ความคิดแปลกใหม่ มองการไกล ถนัดการขาย มีความอดทน รอได้ มีวิสัยทัศน์ดีเยี่ยม แปดเก้าเก้าแปด อำนาจบารมีเด่นดัง เป็นคนมีน้ำใจ พรรคพวกลูกน้องคนเคารพมาก มีอำนาจบารมีในการสั่งการหรือควบคุมงาน ลูกน้องเกรงใจ สำหรับ เลขนี้นะครับ เราก็จะพอสรุปเป็นกลุ่มงานต่างๆ ว่าเลขใดนะครับ จะเหมาะกับงานอาชีพใด เช่น กลุ่มงานราชการตัวเลขที่เด่นก็คือ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ กลุ่มงานของเจ้าของธุรกิจ งานปกครอง นักบริหาร นักวางแผน นักบัญชี เลขที่เหมาะสมประเภท หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง ห้าหกหกห้า ห้าสามสามห้า กลุ่มของพนักงานขายประกัน เลขที่เด่น ได้แก่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองสี่สี่สอง สองสามสามสอง สี่ห้าห้าสี่ สำหรับอินเทอร์เน็ตหรือโปรแกรมเมอร์ สี่เก้าเก้าสี่ ห้าเก้าเก้าห้า กลุ่มของอุตสาหกรรมโรงงาน เลขที่เด่น หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่สี่เจ็ด สำหรับอสังหาหรือในหน้าค้าที่ดิน เลขที่เหมาะสมได้แก่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สองแปดแปดสอง กลุ่มของนักแสดงหรือดารา เลขที่เด่นได้แก่ สองสี่สี่สอง สองเก้าเก้าสอง หกหก หกเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า กลุ่มของนักเรียนนักศึกษา เลขที่เด่นได้แก่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าห้าสี่
นะครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ชมคลิปของผมในวันนี้นะฮะ ก็ ลองเอาไป หาดูนะฮะหาดูก็อย่างที่ผมบอกว่าเลขมงคลเนี่ย ร้านต่างๆมีเยอะแยะนะครับ ก็ลองเอาความรู้ที่เราได้จากคลิปเนี้ย นะครับ เอาไป ทดสอบดูนะครับ แล้วถ้าเกิดได้ผลดียังไงเนี่ยนะครับ กระซิบบอกผมบ้างนะครับ ว่า สิ่งที่เราได้พูดกันวันนี้นะครับ มันได้ผลยังไงดีขึ้นยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับ ตามนี้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ